สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูค่าไฟของ ตัวใหม่นะครับ 120 นะครับ ประมาณนี้ จบนะครับ มาดูแล้วก็ได้ข้อมูลจบแล้วคลิป คราวนี้ผมจะคลิปโม้ต่อนะครับ นี่นะครับ ก็คือ เป็นเส้นสีฟ้าเหลืองแล้วก็เส้นสีขาวเหลืองนะครับสำหรับ Honda Wave 110i ตัวปี 2021 ไฟหน้า LED เครื่องลูก 47 มิลนะครับ เครื่องตัวใหม่ เป็นค่าความต้านทานของ พัลเซอร์คอยนะครับ ก็คือ ตัวสีดำๆนี้นะครับ สายไฟเส้นสีฟ้าเหลืองกับขาวเหลือง มันออกมาจากตัวสีดำๆนี้นะครับ เรียกว่าพัลเซอร์คอย เป็น เซนเซอร์ในตัวนะครับ เป็นตัวตรวจจับ ความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ ไปจุดระเบิดนะครับ จับตำแหน่งลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ ก็ปรับ วิธีวัดก็ปรับมิเตอร์มาที่ ย่านความต้านทานนะครับ ก็คือ แถบสีเหลืองๆนี้ก็จะเป็นย่านความต้านทาน สัญลักษณ์ก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ชึบ สัญลักษณ์ความต้านทานนะครับ ความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์โอห์มนั่นเองนะครับ ต่อมิเตอร์ให้ถูกนะครับ ตอนวัด สีแดงก็ต่อเข้าที่ โวลต์ความต้านทานแล้วก็แอมป์นะครับ ส่วน กราวก็ใช้ร่วมกันนะครับ COM Common สัญลักษณ์กาวนะครับ ต่อให้ถูก บางทีต่อไม่ถูกก็วัดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ นี่เรามาดูเครื่องดีกว่า นี่ครับ เครื่องตัวนี้เลย เครื่องรุ่นใหม่ Honda Wave 110i นะครับ ตัวสตาร์ทมือ นี่นะครับ มอเตอร์สตาร์ทอยู่นู่น ไม่รู้ว่าตัว สตาร์ทเท้ามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะครับ พัลเซอร์คอย แล้วก็ความต้านทานไม่รู้จะเท่ากันหรือเปล่า แต่ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ